อย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech หก ของเราเพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวสมาร์ทโฟน แกดเจ็ต และเทคโนโลยีใหม่ๆที่กำลังมาแรงเรานำเสนอข้อมูลที่อัปเดตและน่าเชื่อถือสำหรับคนที่ชอบติดตามเทรนด์ไอที วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนใหม่ที่หลายคนรอคอย Vivo V ยี่สิบหก Pro ห้า จี รุ่นล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดปัจจุบัน Vivo ยังคงสร้างชื่อเสียงในด้านดีไซน์ที่โดดเด่น กล้องคุณภาพสูงและสเปคที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไปและการเล่นเกม สำหรับ วี ยี่สิบหก Pro ห้า จี รุ่นนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้น เริ่มกันที่เรื่องดีไซน์ Vivo V ยี่สิบหก Pro ห้า จี มาพร้อมบอดี้ที่บางและเบาใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ทั้งทนทานและหรูหรา หน้าจอเป็นแบบ เอ เอ็ม โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ หกจุดแปด นิ้วรองรับความละเอียด Full เอช ดี บวกและ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้การแสดงผลลื่นไหลไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมหรือเลื่อนฟีดโซเชียลก็ตามการแสดงสีมีความสดใสและคมชัดโดยเฉพาะเมื่อใช้กลางแจ้งที่ยังคงมองเห็นได้ชัดเจน ในส่วนของชิปประมวลผล Vivo V ยี่สิบหก Pro ห้า จี ใช้ชิป Dimensity รุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับการทำงานแบบ ห้าจี ได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกหนักๆ หรือการทำงานหลายแอปพร้อมกันก็ไม่มีปัญหาแรมเริ่มต้นที่ สิบสอง กิกะไบต์ และสามารถขยายแบบ Virtual RAM ได้สูงสุดถึง สิบหก กิกะไบต์ ในขณะที่หน่วยความจำภายในก็ให้มาแบบจัดเต็มเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และรุ่นท็อปสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ซึ่งเพียงพอสำหรับการเก็บไฟล์ภาพ วิดีโอและเกมต่างๆได้อย่างสบาย กล้องก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญของ Vivo V ยี่สิบหก Pro ห้า จี กล้องหลักความละเอียด สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ในสภาพแสงน้อย กล้องอัลตร้าไวด์ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี เหมาะสำหรับการถ่ายวิวหรือภาพกลุ่มใหญ่ๆ และยังมีกล้องเทเลโฟโต้ที่ซูมได้ถึง สิบ เท่าโดยไม่เสียความคมชัดด้านหน้ามาพร้อมกล้องเซลฟี่ ห้าสิบ เอ็ม พี ที่รองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์ที่ชอบทำฟล็อกหรือไลฟ์สดผ่านมือถือโดยตรง อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือระบบชาร์จเร็ว Vivo Flash Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ ดับเบิลยู ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงได้จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบห้า นาที นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จไร้สายและการชาร์จย้อนกลับเพื่อใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ เช่นหูฟังหรือสมาร์ทวอทช์ถือว่าเป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านซอฟต์แวร์ Vivo V ยี่สิบหก Pro ห้า จี มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Funtouch โอ เอส เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่พัฒนาบน Android สิบห้า Interface ใช้งานง่ายและลื่นไหล พร้อมฟีเจอร์การปรับแต่งที่หลากหลาย มีระบบ เอ ไอ ที่ช่วยในการจัดการพลังงานและปรับประสิทธิภาพให้เหมาะสมกับการใช้งานของผู้ใช้แต่ละคน นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยหลายชั้นทั้งการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ การสแกนใบหน้าและระบบป้องกันข้อมูลส่วนตัว สำหรับคนที่ชอบเล่นเกม Vivo V ยี่สิบหก Pro ห้าจี ก็มาพร้อมกับโหมดเกมที่ปรับปรุงใหม่ มีการจัดการอุณหภูมิที่ดีขึ้นและระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ที่ช่วยลดการร้อนสะสมทำให้สามารถเล่นเกมต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่เกิดอาการเครื่องหน่วง นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงลำโพงสเตอริโอคู่ที่ให้เสียงดัง คมชัดและรองรับระบบเสียง Hi-Res Audio ที่จะยกระดับประสบการณ์การดูหนังฟังเพลงได้อย่างเต็มที่ ในภาพรวม Vivo V ยี่สิบหก Pro ห้าจี คือสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ กล้องประสิทธิภาพแบตเตอรี่และฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความสวยงามและการใช้งานที่ทันสมัย ใครที่กำลังมองหามือถือเรือธงในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech หก ของเราเพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนแกดเจ็ตและข่าวสารเทคโนโลยีจากทั่วโลก เราจะคอยอัปเดตสิ่งที่น่าสนใจให้คุณไม่พลาดทุกเทรนด์ไอที